เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะแล้วก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก็กลับมาแล้วนะวันนี้ก็จะมาแนะนำกระเป๋านะครับ ว่ากระเป๋าอะไรดีเนี่ยถึงมองเห็นชัดนะครับผมนะ ก็ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับมันก็จะมีเสียงรบกวนค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มจากเอาขอเป็นของที่ผมมีก่อนแล้วกันนะผมนะก็น่าจะเป็นของที่ผมน่าจะบอกท่านผู้ชมได้ง่ายสุดแล้วว่าอันไหนมันดีไม่ดีนะครับ ก็อันนี้คืออันที่ผมใส่อยู่มันเป็นของที่ค่อนข้างนิยมเลยนะผมเห็นคนค่อนข้างใช้เยอะเลยนะครับไอ้เจ้าหมาตัวนี้นะ ดิสโมนะครับผมนะ เพราะว่ามันมองเห็นง่ายนะครับแล้วก็คนอื่นเนี่ยมองเห็นได้ด้วยเหมือนกันนะครับคือมันจะเรืองแสงอย่างนี้เลยนะผมนะ มันมองเห็นชัดนะครับ เวลาจะสังเกตเห็นเนี่ยคือสังเกตที่กระดูกหมามันคาบอยู่เห็นไหมครับ โอ้ย what the fuck ก็นี่นะครับเสียงรบกวนมันก็จะเยอะๆหน่อยนะครับผมนะขออภัยด้วยนะครับ ก็เนี่ยนอกจากเราจะมองเห็นเพื่อนเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนด้วยนะผมนะแล้วมันก็จะมีคำว่าห้อง ระวังนะ ออกมาเป็นช่วงๆนะผมนะ ก็ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างดีนะผมนะ แนะนำนะผมนะถ้าใครไม่อยากจะแบบว่าไปเสียเงินสุ่มนะผมนะ ก็ กดซื้อตามร้านค้าไปเลยนะผมนะ ก็ที่ผมจะแนะนำนะก็เป็นเจ้าสิ่งนี้ครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะว่ามันดียังไงนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนใช้เองนะแล้วผมก็ไม่ได้มีด้วยแต่ว่าแฟนผมมีนะครับก็ลักษณะการดูเนี่ยคือดูที่ลูกตามันนะครับถ้าเราอยู่ใกล้ผีเนี่ยมันจะเริ่มมีไฟแดงๆขึ้นมานะครับที่ลูกตาเนาะ ส่วนไอ้เจ้าหมานี่เนี่ยผมไม่ได้เอาไปลงเล่นจริงๆนะผมแค่รู้สึกว่ามันอันเล็กเกินไปอ่ะเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยนะครับโพจูเนียนะครับเห็นไหม มันอันค่อนข้างเล็กเลยนะผมนะ ผมก็เลยแบบไม่เสี่ยงดีกว่า เอาไปเล่นมันจะเสี่ยงเกินไปแล้วก็อันนี้ ซูเปอร์สตาร์ของสีม่วงนะผมนะถ้าถามว่ามาจากไหนก็นี่ เอาถ้วยรางวัลตรงนี้มาแลกนะผมนะนี่มันก็จะบอกอยู่ว่าใช้ถ้วยรางวัลกี่ถ้วยในการแลกนะครับ อ่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมองยากมากนะผมนะ ถ้าจะเอาอันนี้ไปเนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็น นี่ดีกว่าถ้วยรางวัลนะครับอันนี้มองเห็นง่ายกว่าเยอะเลย อันนี้ก็จะเรืองแสงสีแดงๆออกมาตรงถ้วยรางวัลเนาะ อันนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ขึ้นว่าเป็นของสีม่วงก็จริงนะแต่ผมว่ามันอ่อนมากเลย มันมองยากจริงเกินไปนะครับมันต้องซูมในระยะเนี้ยถึงจะมองเห็นนะครับ ซึ่งถ้าซูมในระยะนี้เนี่ยผมว่าซูมจอออกแล้วก็มองดูเชลข้างๆไปเลยดีกว่านะว่าผีตรงไหนนะครับอย่างนี้จะมองเห็นง่ายกว่าเยอะเลยแล้วก็ไม่ต้องเจอแบบ อาการโดนผีดักด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อร่อยอันนี้ผมจำไม่ได้แฮะ ไอ้พวกหน้าพวกเนี้ย ไอ้พวกหน้านิ่งอย่างนี้นะครับผมนะ พวกหมาพวกแมวอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันมองง่ายนะครับแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอดูขนาดก่อนขนาดก็พอได้อยู่นะ ก็น่าจะเป็นเหมือนกันมั้ง คือถ้าผีอยู่ในระยะกลางๆแหละมันจะทำหน้านิ่งออกมาแบบนี้นะผมนะนี่ มันจะหน้านิ่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผีอยู่ใกล้เนี่ยหน้ามันจะเศร้าอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็เรืองแสงสีแดงออกมานะครับ ส่วนอันนี้ดอกไม้ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะมีประโยชน์อะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม วิธีดูว่าผีอยู่ใกล้ไม่อยู่ใกล้เนี่ย มันจะบอกตามดอกไม้นะผมนะเนี่ยอีดอกไม้เนี่ย ซึ่งมันอันเล็กมากเลยเว้ยถ้าผมซูมจอกันเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มันจะแลกกับการที่ผมมองเห็นไว้ว่าเชลข้างๆว่าผีอยู่ตรงไหนอะ แลกกับการที่ผมจะมองเห็นไฟแค่นิดเดียวเองเว้ย ผมก็เลยแบบโอ้โอเคงั้นกูไม่สุ่ม 7,500 แล้ว ผมสุ่มไป 7,500 แล้วผมได้แต่อันเนี้ยมา2อันอะโอ้โหโคตรเจ็บอะ จริงๆที่ผมอยากได้อะ ลังใหญ่ เดี๋ยวนึงนะ ลังขนาดนั้นนี่กล่องพิเศษอันนี้เนี่ยผมอยากได้เห็ดอันนี้เว้ย ผมเหมือนเห็นวิธีการเรืองแสงของมันค่อนข้างมองเห็นชัดเลยนะแล้วค่อนข้างที่จะอันใหญ่ด้วย ผมก็เลยแบบอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเลยต่างหากถึงมันจะแพงกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรดีกว่าเอามาสุ่มเอานะครับ นี่เลยนะครับผมนะ แต่อันนี้ดาวศุกร์อ่ะผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่ถามว่าได้ไหมก็พอได้แหละแต่ผมแนะนำเป็นนี้ดีกว่านะครับ มันมองง่ายนะครับ ถามว่าทำไมต้องนำคลิปออกมาแนะนำเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเล่นใน มือถือที่เครื่องเล็กกว่าผมอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ได้เล่นที่คอมถ้าเล่นที่คอมก็อันไหนก็ได้คงไม่น่าจะเสียเปรียบอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคอมมันก็จอใหญ่อยู่แล้วนะมันคงมองได้ง่ายนะผมนะ แต่ว่ามือถือเครื่องเล็กๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเฉพาะเจาะจงจริงอะว่ามันต้องใช้อะไรอะเพราะไม่งั้นแม่งซื้อมาแล้วแม่งมองไม่เห็นมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกป่ะ ส่วนทักษะอันนี้ก็แล้วแต่เลย อันเนี้ยผมไม่ค่อยเข้าใจนะไอ้แม่เหล็กเนี่ย ว่าเริ่มมาต้นเกมมันให้เราหนึ่งอันไหมหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พวก perk ก็แล้วแต่เลยนะผมนะ แต่อันนี้ผมเอาทำคลิปออกมาแนะนำอันที่ผมมีเฉยๆนะ ก็แนะนำให้เอาเป็นอันที่ใหญ่ๆหรือไม่ก็ อยู่ไหนนะ แนะนำเลยนะครับถ้ามันมีขายก็มีลูกเสือนะครับเสียบนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ้หน้าแมวตัวนี้ก็ได้นะผมนะ แต่อันเนี้ยผมมองดูว่ามันค่อนข้างใหญ่แต่ว่าไอ้ตาเขียวๆมันค่อนข้างเล็กนะผมนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ลองดูนะผมนะแล้วพิงอันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะผมเดาว่ามันคงจะอันใหญ่อะ ไอ้ตู้เกมนี่ก็เหมือนกันนะ พวกกระเป๋าของไซเบอร์แล้วก็ โถหิ่งห้อยนี่ผมโคตรไม่แนะนำเลยเพราะมันอันเล็กมากเว้ยทุกคนเห็นไอ้สีเหลืองๆนี่ปะ มันไม่ต่างอะไรจากไอ้ดาวใจถ้วยรางวัลเลยเว้ย ก็คือเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงอะซึ่งมันมองยากมาก แล้วคือด้วยความที่มันเป็นโถอะ มันจะมองยากยิ่งกว่าเดิมอีก ผมก็เลยแนะนำให้ซื้อไอ้ของแบบเมื่อกี้นี้ไปอะ เนี่ย แต่เท่าที่ผมเคยเห็นจริงๆนะก็มีเนี่ยไอ้เจ้าสิงนั่นเนี่ย อันนี้มองเห็นง่ายกิสโมอันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็ไอแมวตัวนี้ครับผมนะแล้วก็ลูกเสือ แนะนำเลยว่าถ้าใครเป็นมือใหม่ต้องการหรือว่ากระเป๋าที่แบบใช้แล้วมีประโยชน์แน่ๆไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับผมนะไม่ต้องซื้ออีก ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ คร่าวๆก็มานี่แหละ ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงแล้วนะเมียมซีผมก็ไม่รู้จะทำอะไรลงนะครับ Blox Fruits ก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทำคอนเทนต์แนวไหนก็เม้นไว้ได้นะ ถ้าผมทำได้ ผมก็จะลองทำดูนะครับ โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ EP หน้าผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับ